เทศบาลเมืองป่าตองประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดงาน มหกรรมอาหารซีฟู้ดและอาหารพื้นถิ่นภูเก็ต นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดงาน ป่าตอง City Never Give Up นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระครูโพธิปัญญากร อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีวงศ์ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมพระพิสิทธิกรณีชั้นที่สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายธานินทร์ อัธทรัพย์ ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ได้เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่สาม ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมทั้งหมด เก้า วาระ และมีวาระที่สำคัญดังนี้ ระเบียบวาระที่สอง เรื่องญัตติขอความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระที่สอง และวาระที่สามมติในที่ประชุมเห็นด้วย สิบหก เสียงครบองค์ประชุม ระเบียบวาระที่สาม เรื่องญัตติใช้จ่ายจากเงินสะสม เพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างปรับภูมิทัศน์ถนนทวีวงศ์ เป็นเงิน ห้าสิบห้าล้านหกแสนแปดหมื่น บาท มติในที่ประชุมเห็นด้วย สิบหก เสียงครบองค์ประชุม ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องญัตติใช้จ่ายจากเงินสะสมเพื่อดำเนินการจัดซื้อครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง รถยนต์บรรทุกเทท้ายติดเครนไฮโดรลิก พร้อมกระเช้าซ่อมไฟฟ้า เป็นเงิน สาม ล้านบาท มติในที่ประชุมเห็นด้วย สิบหก เสียงครบองค์ประชุม วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารคอซิมบี้ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่ สี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อหารือการเตรียมความพร้อม รับนักท่องเที่ยวภูเก็ตบับเบิลโมเดลจังหวัดภูเก็ต โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รองผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะรองหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการสบค เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ แม่ทัพภาคที่สี่ พลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม นางสิริวัลสุคนธมาน รองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ดอกเตอร์นายแพทย์พิทักษ์พล บุญยมาลิก ผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดภูเก็ต ตัวแทนภาคเอกชน ภาคประชาชน เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง วันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณริมทะเลสะพานหิน สวนเฉลิมพระเกียรติรอสิบ นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดงาน มหกรรมอาหารซีฟู้ด และอาหารพื้นถิ่นภูเก็ต ภายใต้แนวคิดร้อยริมเล ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต และภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังเจอสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน วันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ ถนนบางลาป่าตอง นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดงาน ป่าตองซิตี้ Never Give Up โดยได้รับเกียรติจากนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วย นายสมปราดปราบสงคราม นายอำเภอกะทู้ พันตำรวจเอกอกนิษฐ์ ด่านพิทักษ์ศาสตร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตอง ดอกเตอร์ปรีชาวุฒิกี่สิ้น ประธานมูลนิธิพัฒนาป่าตอง นายวีรวิทย์เครือสมบัติ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ในฐานะประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตอง และกลุ่มไบเกอร์จากทั่วประเทศไทย ร่วมในพิธีเปิด สำหรับงานป่าตอง City Never Give Up จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าตอง ภายหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป และจะได้มีการจัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน ซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ณ วัดสุวรรณคีรีวงศ์ นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระครูโพธิปัญญากร อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีวงศ์ โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานพร้อมด้วยนายสมปราดปราบสงคราม นายอำเภอกะทู้ร่วมในพิธี ติดตามอัปเดตกิจกรรมโครงการต่างๆของเทศบาลเมืองป่าตอง ได้ในรายการ ป่าตอง Weekly News ออกอากาศเป็นประจำทุกวันศุกร์
เบื้องหลังขุนเขาสูงใหญ่ มีหาดทรายโค้งวงพระจันทร์ แผ่นดิน